สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำ ตู้กีตาร์ยี่ห้อ Kustom นะครับรุ่น Quad 100 DFX นะครับเป็นตู้กีตาร์ขนาด 100 วัตต์ดอกลำโพง 2 ดอกนะครับขนาด 12 นิ้วนะครับ ดอกลำโพงก็จะเป็นดอกของ Celestion นะครับของประเทศอังกฤษให้เสียง สดใสชัดเจนความเป็นธรรมชาติของกีตาร์นะครับ เหมือนเปิดฟังออกมานี่ก็เหมือนเสียงหลอดเลยนะครับผมดอกลำโพง Celestion นะครับ ตู้ก็จะมี ภาคเสียง clean นะครับแล้วก็ภาคเสียงแตก1 Input นะครับแล้วก็มี channel CD สัญญาณจากภายนอกต่อเข้านะครับ เสียงคลอคลออยู่นี่ก็คือเสียงของตู้กีตาร์ใบนี้แหละฮะกำลังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็ ส่วนช่องสัญญาณต่างๆก็จะมีช่อง footswitch send return นะครับก็มีให้ line out ก็มีให้นะครับต่อไปเราลองมาฟังเสียง clean กันเลยครับ ขอฟังเสียง clean หน่อยทดสอบโดย กีตาร์ Washburn นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาฟังภาคเสียงแตกนะครับเสียงแตก ทดสอบกันคร่าวๆนะครับทีนี้ก็ กลับสู่โหมดเสียง clean นะครับ เสียง clean นี่ก็จะมีโหมด ปรับแบบ billion neutral นะครับแล้วก็เสียงแตกก็จะมีโหมดของ UK กับ USA นะครับเพราะว่าจะให้เสียงแนวอังกฤษเสียงแตกแนว USA ด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่ม boost สัญญาณเสียงเพิ่ม gain นะครับ ตู้รุ่นนี้น่าใช้ครับบน stage บน ร้านอาหารวงดนตรีนะครับ นำไปใช้ได้ครับเพราะว่าขนาด100 วัตต์เนี่ยก็ให้เสียงที่เยอะมากครับแล้วก็ต่อ line out เข้าไปในระบบเสียงนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งลงวงดนตรีลงร้านอาหารได้เลยนะครับรายละเอียดต่างๆก็ดูที่ใต้คลิป channel ของทางร้านนะครับผมหรือจะติดต่อมาที่ทางร้านได้โดยตรงนะครับจัดส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับ ตู้กีตาร์นะครับก็จะมีมาหลายรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็คง รีวิวกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ